น้องแพรวครับ มาอยู่นี่เอง คิดอะไรอยู่ครับ
ไม่บอก
ไม่บอกเหรอ งั้นพี่ปรับนะ
ไม่กลัวค่ะ
ได้
พี่ต้นกล้า
ไหนบอกไม่กลัวไงครับ ทีนี้จะบอกพี่ได้หรือยัง ว่าคิดอะไรอยู่ ไม่ยอมบอกใช่ไหม งั้นพี่ปรับจริงๆนะ
นี่บอกก็ได้ค่ะ แพรวกำลังคิดอยู่ว่า แพรวโชคดีจังเลยค่ะ ที่ได้รักพี่ต้นกล้า พี่ต้นกล้าดีกับแพรว ทำเพื่อแพรวได้ทุกอย่าง จนแพรวไม่คิดว่า บนโลกใบนี้ยังมีคนแบบนี้อยู่ ขอบคุณนะคะที่รักแพรว ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
พี่ต่างหาก ที่ต้องขอบคุณน้องแพรว ที่น้องแพรวเลือกพี่ ยอมรับและเข้าใจทุกอย่างที่เป็นพี่ สัญญากับพี่นะครับ ว่าน้องแพรวจะอยู่กับพี่ตลอดไป
แพรวสัญญาค่ะ
bugaboo inter